เอาละครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา สอน หา หนังสัตว์ไปทำพวกเสื้อผ้านะครับ พวกเข็มขัดปืนอะไรแบบนี้ครับ มาครับ เราต้องล่าสัตว์กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีหนังสัตว์ ผมได้ยินเสียงกวาง ข้างหน้าผม หมู อันนี้เป็นหมูก็จะปล่อยผ่านไปนะครับ เพราะว่า มันได้หนังสัตว์น้อยครับ แต่เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีกวางนะ ก็ทำเหมือนตอนล่าสัตว์แล้ว ใช้วิธีเดียวกัน แล้วก็ถือปืนไว้เลยครับ ไว้ดักสัตว์ เผื่อมันมีนะครับ ข้างทาง นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าผม เอาควักมีดเลยนะครับ มาครับ มันหลายอ่ะ นี่ครับ แล้วก็กดตัว E แล้วครับ เพื่อแล่หนังสัตว์ แล้วก็เราจะได้หนังสัตว์นะครับ เพื่อไปทำพวกเสื้อ พวกเข็มขัด ด้วยหนังสัตว์นะครับ นี่ครับ เราก็ไปวาเลนไทน์นะครับ นี่ครับ เป็นรูปเสื้อ โอเคครับ เราไปกันเลย สามารถล่าได้ทุกที่นะครับ หนังสัตว์ เราจะมาสอนการใช้หนังสัตว์เพื่อแลกนะครับ นี่นะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ มาผมไวนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อืม ตรงนี้เลย เดินมาครับ อยู่ตรงนี้ กด Enter นะครับ ค้างเอาไว้ เพื่อเปิดสมุด กดตัวเลือกแรกนะครับ แล้วก็หาที่มันเป็นเข็มขัดนะครับ นี่นี่อันนี้ครับ กุลเบิร์ส กุลเบสนะครับ นี่อันนี้ แล้วก็เลือกได้เลยครับ เราจะเอาอันไหน ของผมก็เลือกแล้วนะครับ เอาเป็น กด H เพื่อซูมนะครับ กดตัว J เพื่อออก กด U เพื่อหมุนตัว จะมาเลือกให้ท่านผู้ชมดูสักอันนะครับ เป็นอันนี้นะครับ กด enter นะครับ ค้างเอาไว้ เรียบร้อยครับ แลกมาแล้วครับ แล้วกด E S C เพื่อออกนะครับ ออกเลย นี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ได้มาแล้ว นี่ มีแค่นี้แหละครับ วิธีแต่ต้องเก็บหนังสัตว์ ให้ได้ครบห้านะครับ ถึงจะแลกได้ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ